หลวงพ่อบัวพันธ์กะมะโร นอวัดบ้านเก่าบ่อของเรา บำรุงธาตุขันธ์หลวงตา500 บาท คุณแม่ใหญ่วิไลตันติเศษ คุณโยมนิชานีแก้วลีคือแม่อ้อยนอพร้อมครอบครัวหลวงพ่อพัด ถวายยาหยอดตาหลวงตานี่500 บาท แม่อรจันทร์สายสุดบ้านคำข่าของเราเนี่ยทำบุญ ค่าน้ำมันรถไปนครพนมเนาะ500 บาทเด้อจึงขออนุโมทนาสาธุ นอกจากนั้น วันก่อนนะคุณโยมพุทธาโยมวันเพ็ญเกื้อทานบ้านบุญแพง ลูกพ่อผู้ใหญ่บุญมีนะ อยู่ที่กำแพงเพชรเพิ่นมาเกี่ยวเข่าซอยพ่อซอยแม่ ถวายกล้วยหนึ่งเครือ และนอกจากนั้นเนาะ พ่อประเสริฐแม่คูณนายชัยมงคลขันราชขันธุรา ร่วมบุญสร้างศูนย์การแพทย์จิตเกษม จำนวนปัจจัย 1,000 บาท พระชัยนิมิตรรากวงชินวโรน ทำบุญใน500 บาท แม่เพียรพร้อมลูกหลานทำบุญบำรุงท่าขันหลวงตา400 บาท เด้อ และหลวงตาไปเยี่ยมคุณแม่ใหญ่ภูนศรี นอน แบบสะเบินสะเวิน นอผู้ใดพ่อได้ไปเยี่ยมก็ไปส่องเบิง <coughs> หลวงตาไปแวะเยี่ยมเมื่อหัน โอ้จะมาเบิงคนบุญ อยู่แบบสะเวินสะเวิน ใส่สายยางซอยหายใจแล้วก็นอนสบายสบาย โอ้จะแม่นนั่นแล้วแต่หลวงตาว่า ทางลูกสาวเพิ่นกัน รู้ตนแม่เพิ่นว่า หลวงตาเลยว่า ห้ามคิดแนวนี้เด้อ อายุแม่ ท่านวิสาบุตรอายุเพิ่นก็บ่ทันได้ละบ่ทันได้ไป เฮาปฏิบัติปัฏฐากแม่นั่นโอ้ยบุญหล่นฝ่าเหลือแผ่นดินนิพพานะปัจจโยโหตุ แล้วค่อยบำรุงมารดา เศษขี่เศษเงียวเศษตนเศษโตเบิ่งแย่งอย่างต่างๆทั้งเบิด นิพพานะปัจจโยโหตุเอาบุญหลายปันใด หลวงตาว่า ก็เลยทำบุญอันนี้เอาไว้ให้ผู้ ลูกๆแย่งดูแลแม่เด้อว่าซั่น500 บาทเนาะอันนี้ของพวกเฮาได้เนี่ย อันนี้อนุโมทนาสาธุ และนอกจากนั้น <coughs> ก็ขออนุโมทนา พระบุญพิทักษ์เทวธรรมโมณวัดบึงพระ จังหวัดพิษณุโลก ร่วมทำบุญเป็นค่าน้ำค่าไฟชำระหนี้สงฆ์นี่500 บาท ร่วมทำบุญถวายหลวงตา ทำบุญทุกอย่างในวัดบ้านเก่าบ่อเนี่ย500 บาทเนอโมทนาสาธุ พระวารุต คุณเนสโก พระกัญญา พระกัญญา พระ กัญญาณธรรมโม ทำบุญชำระหนี้สงฆ์ ค่าน้ำค่าไฟ200 บาททำบุญสร้างอาคารผู้ป่วยสงฆ์ ตึกสงฆ์อาพาธน้อย200 บาททำบุญประจำปีงานปฏิบัติ ทำปริวาสกรรมเนี่ย200 บาททำบุญกับหลวงตารักษาธาตุขันธ์นี่200 บาท และทำบุญภายในวัดบ้านกระบอกทุกอย่างอีก600 บาท รวมทั้งสิ้น 1,400 บาทเด้ออันนี้จากจังหวัดพิษณุโลก ขออนุโมทนาสาธุ และนอกจากนั้น พระชวกร กะถาวโลบ่ เด้อคันผีก็ขออภัยเด้อ จังหวัดสมุทรปราการได้สมุทรปราการเหมือนกันเนาะอันนี้ต้องสมุทรปราการ ทำบุญถวายอาหารเป็นสังฆทาน อุทิศให้ พ่อ ชด แม่กุหลาบโฉมเอม ตลอดเจ้ากรรมนายเวรญาติญาติผู้ล่วงลับไปเนี่ย 1,100 บาท แม่ไพวันเนาะบ่อสุข เอิญแต่แม่จอยหลวงตาเอิญ พร้อมครอบครัวนี่ทำบุญบำรุง ชำระใจหนี้สงฆ์นี่100 บาท อุทิศให้แม่บุตรไตพ่อสุขดีบ่อสุขตลอดปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ผู้มีอุปการะคุณตลอดสรรพสัตว์ทั้งหลายเนาะโมทนาสาธุ นอกจากนั้นพระทิวาประภาโสพระมหาพีรพล ชวนะปัญโยปริญธรรมสี่ประโยค เดินทางมาจากอุดรธานีร่วมทำบุญบำรุงวัดบ้านกระบอน200 บาทนิพพานะปัจจโยโหตุ และนอกจากนั้นพระฤทธิชัย วงเล็บเด่นภูริปัญโย พร้อมอุบาสกอุบาสิกา ที่พักสงฆ์ดงหนองหลุบ ขอน้อมถวายปัจจัยใน 2,000 บาท ถวายวัดบ้านเก่าบ่อ ในงานชาปนกิจศพแม่ศรีไพร สายศักดาเนาะอันนี้จะขออนุโมทนาสาธุ นอกจากนั้นคุณแม่ใหญ่หนูกาดบารมี พร้อมบุตรหลานเนาะหลานสาวมาเมื่อนี้เนาะ บ้านหัวดงเนี่ยร่วมทำบุญชำระ หนี้สงฆ์ค่าน้ำค่าไฟนี่300 บาท อุทิศให้คุณพ่อใหญ่หนูพูนบารมี นายอำนาจบารมีนายเรืองวิสุทธยาสุทธยา ตลอดทั้ง ญาติญาติทุกภพทุกชาติเจ้ากรรมนายเวรเนาะจึงขออนุโมทนาสาธุ พระที่มาปริวาสนอพลเอิญจาก อำเภอนาแกนครพนม ร่วมสร้างพระมหาจักรพรรดิพูนกับพระครูสง่าผลนอพระครูสิริปัญญาวิชัย บ้านขามเปียผลนี่440 บาทนอนอกจากนั้น ทำบุญวันคล้ายวันเกิดย่าบัวสอนพลบุภา90 ปี โอ้คุณยายเนี่ยบุญหลาย พร้อมลูกหลานถวายเป็นค่าน้ำค่าไฟวัดบ้านกระบอน อุทิศบุญกุศลให้แก่คุณปู่ทองใบพลบุภาเป็นต้น 700 บาทเด้ออนุโมทนาสาธุนอกจากนั้นโยมประภากรปัสสา วงเล็บเก๋เนาะ โยมเมลิสา ภูมิสามพาน เบน ปทุมธานีเนาะโอนปัจจัยมา ทำบุญบำรุงท่าขันหลวงตา ธนาคารออมสิน19 กพย 65 เวลา 16:14 น.นี่ 1,000 บาท และนอกจากนั้น เนาะ <coughs> แต่เมื่อวานเนาะ งานพระ ราชทานเพลิงศพ ของหลวงปู่พระครูประทีปรัตนากร ทางคณะสงฆ์พร้อมยกบาสกบาสิการ ถวายบูชาธรรมหลวงตานี่ 5,000 บาท แล้วก็นอกจากนั้นก็ถวายเพิ่ม โยมจือสื่อเพิ่นบ่ได้นี่ 2,000 บาท อันนี้หลวงตาก็จะได้นำไปทำประโยชน์ในโอกาสต่อๆไป แล้วก็สรุป อนสอรยา เกทูเนาะพร้อมครอบครัว ร่วมทำบุญบำรุงท่าขันหลวงตานี่300 บาท ชำระหนี้สงฆ์อีก200 บาทอุทิศบุญกุศลนี้ให้คุณแม่ ชะเงา ชะเงาเนาะ เกทู ตลอดทั้งเจ้ากรรมนายเวรจึงขออนุโมทนาสาธุ นอกจากนั้นครูบาอาจารย์ไปบิณฑบาต ได้2 ใบ ใบละ2 แผ่นคือใบ อันละ2 แผ่นคืออันละใบนี่แหละเนาะ เพิ่นถวายมา อันนี้อนุโมทนาสาธุการแล้วก็สรุปให้ฟังเด้อ รายการรับและรายการทำบุญหลวงตาบอกว่ารายรับรายจ่ายนะ บ่แม่นบริษัท เด้อผู้เขียนก็ จื่อไว้อย่าลืม รายการรับทำบุญและรายการทำบุญ ซื้อรถกอล์ฟถวายพระเดชพระคุณหลวงตา หลวงตาว่าห่วย คือบ่แจ้งเนาะว่าซั่นมันบ่โปร่งใสได้ว่าซั่นออดี้ว่าซั่นฟ้าวเฮ็ดมา เนาะก็มหาวิรัต เพิ่นเฮ็ดนำกันพร้อมคณะ กรรมการเพิ่นเฮ็ด รายรับทั้งหมดทั้งสิ้นรวมเบิดเด้อ 416,726 บาท รายการทำบุญมัดจำวันที่9เดือน11 65 30,000 บาท รายการทำบุญซื้อรถกอล์ฟนี่เมื่อวานนี่19เดือน11 65นี่เมื่อวานนี่เฮาทำบุญซื้อรถกอล์ฟไป 218,240 บาท รวมทั้งสองรายการทำบุญนี่คักเติบได้นี่เนาะแต่วันที่19ตุลามาหรือจังใดนี่แหละ 200,000อันนี้ราคารถกอบ 48,240 บาท อนุโมทนาพร้อมกันอีกเด้อสาธุนิพพานะจโยโหตุรายละเอียดปัจจัยคงเหลือดังนี้ปัจจัยโอนเข้าบัญชีคงเหลือ 64,170 บาท ปัจจัยพระมหาวิรัตวิรัตโนพ่อมนแม่หยุยบุญสนองพร้อมบุตรหลาน 50,019 บาทพ้นตั้งต้นไว้อาจารย์มหาวิรัตและปัจจัยที่ญาติโยมใส่ซองถวายนี่ 54,597 บาท รวมทั้งสิ้นที่เหลือ 168,486 บาทอนุโมทนาสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุเพิ่นเขียนไปทั้งไทยนี่เพิ่นว่าปัจจัยส่วนนี้น้อมพระเดชถวายพระเดชพระคุณหลวงตาเพื่อสร้างเสนาสนะและใช้จ่ายตามความประสงค์ครับ <laughs> ก็สร้างวัดนั่นแหละเนาะ <laughs> มื้อนี้ครูบาอาจารย์เด้ออยู่บ้านเกิดหลวงตาครูบาอาจารย์ผู้ใดสิเมตตาเมตตาเด้อมหาพงษ์พันธ์จะพิจารณาเผาศพหลวงพ่ออยู่พระหลวงพ่อธนูชัย จันโทปโม จันโทภาโส อ้าย พระอาจารย์พระครูสังฆราชพระครู อย่างก่อ จันหน่อยนะ <coughs> เจ้าวาดบ้านหาดแพง บวชได้2 พรรษาก็เลยมรณภาพ จะว่าหาโซเฟอร์ หอบเลย แม่ที่บุค่าเกี่ยวเข่า เมื่อเช้าโทษไปหาในท็อปเนาะ โอ้ยหลวงตา อัน ไปบ้านได้เด้อเท่านี้ว่าบ่เป็นหยังเราหูจักอยู่ว่าซั่น ก็เลยโทรไปหาผู้กองสงวนเพิ่นเกษียณราชการตำรวจแล้วนะ เพิ่นเลยว่าได้ครับ หกล้อใหญ่เด้อครับว่าซั่นเพิ่นว่า เพราะเพิ่นขับรถหกล้อแต่ไม่ใหญ่บัวพ่อใหญ่ อันหันผู้อยู่ผุ่นจังซี่นะ ก็เลยได้พุ่น เนาะพอดามหนังกันนำมาถามหอดวัดเมื่อคืนนี่ หลวงตาเว้าธรรมะอยู่บ่ได้รับสายเพิ่น ก็เลยว่าเอาไว้สักนี้ซะก่อนซะเด้อว่าซั่น ก็เลยสรุปแล้วมื้อนี้หลวงตาสิได้เมื่อกับแม่ชีว่าสิได้เมื่อนำเลยบ่ได้เมื่อซ้ำเด้อ จังพากันสาธุอยู่ทั้งพี่เอาซะ จังปฏิบัติธรรมจังค่อยไป จังสินะ <coughs> ก็มื้อนี้ก็รถหกล้อคันหนึ่ง เด้อครูบาอาจารย์ ปริวาสก็ดีมานัดก็ดีผู้ใดบ่อยากออกก็บ่เป็นหยัง เมื่อบ้านมันกลับมาจังค่อยออกก็ได้ เต็มรถนั่นแหละรถประมาณเท่าใดก็ ไปเต็มรถ คันนางไก่แน่ก็30คันนางไก่แน่ก็ประมาณจะ25 26หรือ30นางทั้งรุมมันก็เบิดจังสิก็ได้ หลายบ่ติว่าซั่น แต่ว่าหน่อยหันจะขอ เด้อขน่อยเด้อ ครูบาอาจารย์หลวงปู่เงียมแน่ผู้หนึ่ง เศร้าระบุเลยไปหาหมอ อยากน้ำแขว ข้าแต่ยำแขวเจ้าผู้นั้นผู้นี้ ยำไปยำมามันหลุดที่ออกอีดีบันเนี่ย บ่ออกก็ได้เอาออกบันนี้ <laughs> นอคือหลวงพ่อแอดนี่แหละ <laughs> ผ่าตัดผ่าเอาออกของเจ้าของเพิ่นว่าเนี่ยแขวข่อยเพิ่นว่า บัดมันปวดมากเอาออกให้แนวคุณหมอ เงิดบ่ เพราะฉะนั้นสัจธรรมมื้อนี้เป็นตะเบิงตะเบิงจังซี่นะ เพราะฉะนั้นก็นิมนต์ บัดเมื่อบ่แวะเด้อขน่อยเด้อเพราะว่าฝากไปสวดพระอภิธรรมขน่อย สวดเอาบุญขน่อย แต่ส่วนบัดมาจะคอยมาทางสกลนครเอาขน่อย มากราบ <coughs> ไปกราบหลวงปู่ฝันสา จังคอยไปหาหลวงปู่มั่นหลวงปู่หลุย วัดป่าสุทธาวาสขณะบัดมาจะคอยไปกราบซะ บัดไปธรรมดาก็แวะพระธาตุพนม แต่ว่านี่อย่างมันคำบ่ได้แวะเด้ออันนี้จึงขอแจ้งให้ทราบโดยตัวทางการขอมนต์ครูบาอาจารย์ ทุกรูปทุกรูปผู้ใดพ่อที่ อนุเคราะห์เกื้อกูลงานพระอันนี้ขณะ บ่แม่นงานผู้อื่น กับบันเกิดหลวงตาก็เลยอยากไปอนุเคราะห์เกื้อกูลญาติโยม ให้เพิ่นได้อิ่มอกอิ่มใจโดยเฉพาะพระปลัด พระครูสังฆรักษ์พระครูปลัดศักดิ์ศรีแหม จันทวังโสปานีจังออกเบิ่งเนี่ย บามันสิออกมันวับบาดมันหายหายวับ เห็นหน้าก็คิดบ่ออก รถโพดข้างอีหลีบะเถามากแม่เป็นตะเบิงตะเบิงยังว่า มื้อนี้เนาะแม่รัตนพรพร้อมลูกๆหลานๆ พอสัปดาห์บ่ได้มา ข้าไปส่งครูบาอาจารย์บ่ <laughs> นอนอยู่ไกลก็ดีหลายอยู่ เจ้าหน่อยก็รถแต่เข้ามาในวัดแสดงว่าครูบาอาจารย์มันต้องการ <laughs> เนาะ เป็นต้นเพราะฉะนั้นก็มื้อนี้เฮาทำบุญเบิดทุกฝ่ายเนาะ หลวงตาประอนุโมทนาครูบาอาจารย์ทั้งเบิดตลอดพวกเฮาทั้งหลายไปทำบุญบอนหันบอนนี่ ก็เบิ่งแล้วก็ เป็นบุญเบิดทุกฝ่ายหลวงตาไปกราบพระธาตุพนมก็ กราบเพื่อครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เณรแม่จี้แม่พามญาติโยมทั้งเบิด บ่แม่นกราบผู้เดียวนะ ไปกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์บนหันบนนี่ก็กราบเพื่อเบิดแม่จี้แม่พาม บอกง่ายๆว่า ในนามวัดบ้านเก่าบ่อของเฮา ทางเบิดไปไหว้บนใดก็สั่งกราบบนใดก็สั่งเนิกมาหาวัดแล้วก็เนิกหาครูบาอาจารย์พระสงฆ์เน้นประกาศแม่จี้ เนิกถึงญาติถึงโยมในการอุปถัมภ์บำรุงบวรพุทธศาสนา ที่พวกเฮาทั้งหลายร่วมกันทำมาเบิดสุฝ่ายจังซี่นะ เพราะฉะนั้นมื้อนี้หลวงตาก็จะได้ หลังจากนี้แล้วฉันแล้วก็จะได้กลับพาครูบาอาจารย์ไป ร่วมทำบุญงานฌาปนกิจศพ ของหลวงพ่อยู หมู่เดียวกันพร้อมนี่ แต่เพิ่งเกิดน้ำหลังเยอะหน่อยนึง แต่หมู่เดียวกันจังซี่นะเพราะนั้นก็ขอปรารภและอนุโมทนาสาธุการ ไว้เพียงเท่านี้ก็ขอความสุขความสงบความร่มเย็น ความเจริญรุ่งเรืองในธรรมรู้แจ้งแท่งตลอดในธรรม โชคลาภร่ำรวยมั่งมีสีสุขโชคลาภร่ำรวยมั่งมีสีสุข โชคลาภร่ำรวยมั่งมีสีสุขเป็นต้น จงบังเกิดมีแก่พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เณรแม่ขาวพระขาวแม่ชี ตลอดญาติโยมทั้งหลายโดยเฉพาะคุณแม่ใหญ่บัวสอนพ้นบุพภาเป็นต้น โดยทั่วกันทุกท่านทุกคน เทอญ กรวดน้ำรับพรในวันนี้เด้อ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังขิปเมวะสมิจตุ สเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติระโสยถา วิวัจจันตุสัมภโร เวนัสตุมาเตภวันวันตัน โย สุขิเต โยโกภวะเบวะดนาเส เลสเน มุตาปัญจายโน จ ตาร มาวัตันเต อายุวัน สุขัง ปาลังเต อัตตลัต สุขิตาวิรุณาปุตต อโรคาสุขิตา ตัสสะสัม ยันติเปภวตุสัมปมัง รา กันตุสัพพเทวตา พระพุทธานุภาเว นัสสะ ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง เทวตา สัพพธัมมานุ เว นัสตาโสนภวันตุเตภวตุสัพพมัง รากันตุสัพพเทวตา สังฆา นุ ภาเว นัส โสติภ วันตุเต อิมินาปุญญกเมนะอุปัจจยัง ปะการาจมาตาปิตาจยตกาปิยมะมังสุริโยจันทิมาราจัง ปิจาพระมมาลาจอินดาจตุโลกาปลาจเทวตายโมเมตามโนสัจมาจตาเวริกาปิจัง สุขิโหนตุปัญญาเนปะกตานิเมสุขังจติเวทังเดนตุเกปังปะเปง อิมินาปุญญากรรมเมนะอิมินาอุเตเจนะจะเกปังสุระเบเจวัง สันตาเนหินาธัมมายาวาเนปานาโตมะมังนาสันตุสัมปตาเยวายตาจโต โอโจเจตังสติปัญญาสันเลโควิริยมินามาลาลาปันตุโนกาสัง วิริยสุเมพุทธาเทปาวโรนาโตธัมโมนาโตวารุตตโมนาโตปัจเจ สังโฆนาโตตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนามาโล ลาปันตุมา ไหว้พระพร้อมกันเด้อ อะระหังสัมมาสัมพุท ภะคะวา พุทธัง อภิวาเท มิ ส วากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต วะกะสังโฆ สังฆังนะมา มิ สุขกายสุขใจทุกคนทุกคนเด้อ แต่นนั่นเนาะ หากก็ที่ออกสื่อคึดก็บอกมันสิออกแป๊บโหลด <laughs> จันน